กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
พื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ ทั้งทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกค่ะ มักจะประสบกับภัยแล้งและเหตุไฟไหม้หญ้าเป็นประจำทุกปี และลุกลามค่ะไปติดบ้านเรือนจนกลายเป็นไฟไหม้ที่สร้างความเสียหายมาแล้วมากมายค่ะ วันนี้ไปติดตามชมกันค่ะ
ไฟไหม้หญ้าเป็นผลต่อเนื่องมาจากภัยแล้ง โดยสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการเผาหญ้า ซังข้าวและวัชพืช การทิ้งก้นบุหรี่ และไฟไหม้หญ้า ขยะ ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่า โดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรรมและนาข้าวราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่ มีการเผาหญ้า ซังข้าวและวัชพืช ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่า จนเกิดการลุกลามไหม้บ้านเรือนประชาชน ทำให้ได้รับความเดือดร้อนและสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยมีสถิติไฟไหม้หญ้าและขยะในเขตกรุงเทพมหานครตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันเกือบ สามพัน ครั้ง สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจตรวจตราพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และอาจทำให้เกิดไฟไหม้หญ้าได้ง่าย และให้คำแนะนำเจ้าของหรือผู้ครอบครองที่ดิน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ ขอความร่วมมือเกษตรกรและประชาชน ในพื้นที่ให้ทราบข้อเสียของการเผาซากวัชพืช รวมทั้งอันตรายจากการเผาหญ้าแห้ง ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่า โดยเน้นย้ำหากจำเป็นต้องจุดไฟเผาหญ้าหรือวัชพืช ก็ต้องมีการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด และแยกกองหญ้าหรือวัชพืชที่จะเผาไม่ให้มีจุดลุกลามไปยังพื้นที่อื่นๆ และเตรียมพร้อมการระงับไฟที่อาจจะมีการลุกลามออกไปด้วย นอกจากนี้สปภ.ยังให้การสนับสนุนรถดับเพลิง ไปจอดบริเวณสำนักงานเขต หรือพื้นที่เกิดไฟไหม้หญ้าซ้ำซาก ทั้งนี้เพื่อเกิดความพร้อมในการเข้าระงับไฟไหม้หญ้าได้อย่างทันต่อเหตุการณ์ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ
พี่น้องประชาชนจะต้องไม่เผาหญ้าเผาขยะในที่รกร้างว่างเปล่า เพราะว่ามันจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน ข้อที่สองร่วมกับสำนักป้องกันและสำนักงานเขตมาร่วมกันทำแนวกันไฟ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และวิธีที่สามเรื่องของการสูบบุหรี่ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่พี่น้องประชาชนรู้เท่าไม่ถึงการสูบบุหรี่เสร็จแล้วก็โยนทิ้งข้างทางป่าหญ้า มันก็ทำให้สามารถที่จะเกิดเพลิงไหม้หญ้าได้
และนี่คือสามหลักปฏิบัติค่ะ เพื่อความปลอดภัยของบ้านเรือนและชุมชนในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ จากการลุกลามของไฟไหม้หญ้าในพื้นที่รกร้างรอบๆชุมชนค่ะ ด้วยความห่วงใยจากสปภ.สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร